วิธีตั้งเวลาโพสต์ล่วงหน้าบน Facebook Page ทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มต้นที่ Facebook Page ของเรามาตรงคำว่าโพสต์และไปแตะคำว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ถัดมาเลือกตรงรูปภาพและวิดีโอ และเราก็ทำการเลือกรูปภาพหรือวิดีโอที่เราต้องการ krukeeoh จะเลือกรูปภาพนี้นะคะ เป็นตัวอย่าง แตะเข้ามาเลย พิมพ์ข้อความที่เราจะโพสต์ นี่ krukeeoh เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาวางปิดหน้าต่างที่ไม่ต้องการออกไป เสร็จแล้วกดถัดไปมุมบนขวา จะเตือนหน้าต่างนี้ให้ไปเลือกตัวเลือกการกำหนดเวลา แตะเข้ามาตรงนี้เลยนะคะ ถัดมาแตะที่กำหนดเวลาเป็นภายหลัง ตรงนี้นะคะ บรรทัดที่ 2 จะเห็นว่าเขาจะมีเวลาที่แนะนำนะคะ เป็นวันนี้1ทุ่ม พรุ่งนี้1ทุ่ม หรือว่าวันเสาร์ตอน1ทุ่ม ถ้าแตะ